ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ราย
สวัสดีครับแฟนเพจศูนย์ข่าวไทยพีบีเอสภาคอีสาน พบกันเป็นประจำ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการเจาะสนามข่าวอีสานค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเจาะสนามข่าวอีสานนะคะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะสนามข่าวอีสานออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับอ้นกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราลงมาในพื้นที่ในสนามข่าวจริง ๆนะคะ เพราะว่าเราจะมาชวนพูดชวนคุยในประเด็นที่กำลังอยู่ในกระแสค่ะ โดยวันนี้นะคะอ้นชวนพี่ทูลค่ะพลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์นะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ในเรื่องราวของโครงการสวมสิทธิ์โครงการของรัฐนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีหลากหลายโครงการกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอต้อนรับพี่ทูลพลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทูลค่ะ วันนี้นะคะที่เราลงมาในพื้นที่จริงๆเนาะก็คือเป็นร้านโชห่วยในชุมชนชุมชนหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราอยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ชวนพี่ทูลเนี่ยมาพูดคุยในฐานะที่เป็นบุคคลเป็นผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่นะคะทำข่าวเกี่ยวกับการตรวจสอบโครงการสวมสิทธิ์โครงการของรัฐ วันนี้นอกจากเราจะมาเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำข่าวแล้วนะคะ เรายังจะมาแจ้งเตือนคุณผู้ชมรวมถึงบอกวิธีการนะคะว่าเฮ้ยมันมีวิธีการทำยังไงบ้างเนาะสำหรับการเอาไปสวมสิทธิ์คุณผู้ชมเองที่กำลังติดตามเนี่ยอาจจะถูกหลอกอยู่หรือเปล่านะคะ
อืม อืม
เพราะว่าโครงการเหล่านี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงในอีกหลาย ๆ พื้นที่ เดี๋ยวเราจะทักทายคุณผู้ชมตอนนี้ก่อนนะคะ ใครที่กำลังติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ รายการเจาะสนามข่าวอีสานออนไลน์ค่ะ เราจะลงพื้นที่สนามจริงนะคะ ถ้า สะดวกเนาะแล้วก็เป็นไปได้เราจะพยายามที่จะเข้ามาในทุกช่วงเลยนะคะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ติดตามประเด็นที่น่าสนใจค่ะพี่ทูลวันนี้เริ่มต้นด้วยการลงพื้นที่ จริงๆ เรื่องนี้เราก็ยังตามอยู่จนทุกวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนใช่ไหมคะที่เราตามมาประมาณสัก 2 อาทิตย์
อื ม
เป็นยังไงบ้างคะพี่เป็นเรื่องยังไงบ้างคะ
ก็เรื่องที่เราให้ความสำคัญเนาะน้องอ้นก็คือเป็นข่าวใหญ่เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่ก็เลยคือเรื่องปัญหาการสวมสิทธิ์
อืม ค่ะ
ชาวบ้านในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมาร้องเรียนว่าเอ๊ะ บัตรประชาชน <coughs> ขออนุญาตค่ะบัตรประชาชนของเขาเนี่ยถูกมอบให้กับคนที่รู้จักกันนี่แหละแล้วก็เขาบอกว่าเอาไปทำโครงการรัฐแล้วก็จะได้เงิน 200นะไม่ต้องทำอะไรมากเอาบัตรประชาชนไปหรือว่าถ่ายรูปไป
อืม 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 ค่ะ
ก็จะได้เงิน200
อืม
ทีนี้ เขาก็เหมือนว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ทีนี้อย่าลืมว่าโครงการรัฐโครงการช่วยเหลือจากรัฐเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โครงการเดียว
ค่ะ อืม
มีทั้งโครงการเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งแล้วก็ล่าสุดคือโครงการเราชนะ
อืม
ที่ยังคงเห็นบรรยากาศการลงทะเบียนกันอยู่
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ใช่
อืม
เมื่อวานนี้เองนะคะวันก่อนเนี่ย2
อืม
วันก่อนเนี่ยเราเห็นภาพของความชุลมุนวุ่นวายที่
ใช่ค่ะ
ว่าการอำเภอแทบทุกจังหวัดเลยนะคะ
อืม
ในการที่ดูแล้วแบบค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงเนาะสำหรับการลงทะเบียนในโครงการของรัฐซึ่งต้องบอกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะว่าโครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่ช่วยเหลือประชาชน
ใช่ค่ะ
หลังจากสถานการณ์โควิดจริงๆการตรวจสอบโครงการสวมสิทธิ์ของโครงการรัฐเนี่ยก็
อืม
เหมือนเริ่มต้นเดือนแห่งความรักเลยเนาะ
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ
คือแบบพี่ทูลพอเราลงพื้นที่แล้วเราเจออย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นในลักษณะยังไงบ้างอะคะพี่
ก็คือพอคือมันเริ่มมาจากชาวบ้านให้บัตรประชาชนไปนะน้องอ้นให้บัตรประชาชนไปก็ไม่รู้หรอกบางคนก็อาจจะรู้บางคนก็ส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาเอาบัตรประชาชนตัวเองไปทำอะไรทีเนี้ยพอให้บัตรหรือว่าถ่ายรูปบัตรประชาชนเข้าไปแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ช่วงนั้นมันเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็มาโครงการคนละครึ่งทีเนี้ยพอมาปลายปีเนี่ยปลายปี63ต้นปี64เนี่ยเริ่มจะมีโครงการเราชนะขึ้นมาชาวบ้านเอ๊ะก็อยากได้สิทธิ์โครงการเราชนะเพราะว่ามันได้เงิน
อืม ค่ะ อืม
เข้าในระบบ G-Wallet เนี่ยที่สามารถไปซื้อของได้ตั้ง7,000
เป่าตัง
ใช่ใช่เป๋าตังเข้าเป๋าตังชาวบ้านเออได้ตั้ง7,000
อ
ได้เยอะกว่าคนละครึ่งอีกเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยต้องออกเงินตัวเองครึ่งหนึ่งแต่เราชนะเนี่ยเป็นเงินรัฐให้มาเลย7,000 บาทเขาก็เลยอยากสมัครโครงการนี้แต่ทีเนี้ยพอเอาบัตรประชาชนใส่รหัสจะใส่รหัส
ืม ค่ะอ๋อ
OTP จะยืนยันเข้าไปปรากฏว่าระบบมันขึ้นมาบอกว่า บัตรประชาชนของคุณคุณใช้สิทธิ์ในการลงทะเบียนคนละครึ่งไปแล้ว
อ๋อก็คือแค่ให้ลองรอตรวจสอบเมื่อสักวันที่8กุม่ภาพันธ์ที่ผ่านมา
ใช อืม
ทีนี้อย่างโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยค่ะพี่ทูลพอจะทราบสาเหตุไหมว่าทำไมชาวบ้านถึงเลือก
อืม
จะเรียกว่าเลือกได้ดีไหมอะว่ารับเงิน200บาทถูกหลอกรับเงิน200บาทเนาะ
อืม
แทนการไปเที่ยวมันมีข้อจำกัดเรื่องของโครงการนี้ยังไงคะ
จริงๆแล้วก่อนที่จะมีโครงการคนละครึ่งเนี่ยโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยจะมาก่อนเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจแต่วิธีการก็คือต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วก็
อืม อืม
รัฐเองก็จะสนับสนุนเป็นเงินค่าโรงแรมแต่ทีเนี้ยก็คือถ้าปกติเนาะอย่างเราอย่างเงี้ยเราลงทะเบียนเราก็ไปเที่ยวได้คนชนชั้นเขาเรียกว่า
อ๋อ อืม
กลุ่มคนวัยทำงานคนที่มีฐานะหน่อยสามารถใช้
อืม
ไปจองโรงแรมได้เข้าโครงการได้อะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาใช้สิทธิ์ไป
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเอ๊ะชาวบ้านแบบเรานี่แหละชาวบ้านคุณยายคุณตานอนอยู่บ้านเฉยๆ
นี่กำลังจะถามตรงนี้เลยพี่ว่า
อืม
คนที่ถูกหลอกส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ดูจากข่าวที่พี่ทูลไปทำ
อืม
มีแต่ผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
คุณยายเขาใช้ มือถืออย่างนี้เป็นเหรอคะ
เขาก็คือโครงการรัฐที่ออกมาเนาะออกมาช่วยเหลือตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาทุกโครงการ
อ่า อืมอืมอืม
เลย
ค่ะ
ให้ใช้สมาร์ทโฟน
อืม
หนึ่งใช้สมาร์ทโฟนคนแก่ก็ไม่มีแหละ
อืม
สองขั้นตอนที่จะเข้าไปลงทะเบียนอีกก็บางคนไม่ได้อยู่กับลูกหลานนะคะลูกหลานไม่ได้ทำให้
ค่ะ อ่า
ก็เลยแบบเอ๊ะก็เหมือนคนแก่เองเขาก็บอกว่าเออยายคิดแล้วว่าคงไม่มีโอกาสได้ไปลงทะเบียนได้ไปใช้สิทธิ์หรอกพอดีมีคนมาชักชวนว่ายายไม่ต้องลงหรอกเออแค่เอาบัตรประชาชนมารับเงินไปดีกว่าเขาก็เลยแบบเออดีกว่าอยู่เปล่าๆแล้วไม่มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากรัฐเลย
อืม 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 อืม
ก็เลยแบบ ยอม
เห็นภาพหนึ่งมีมือถือที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนตรงนี้คืออะไรอะคะพี่
ก็อย่างถ้าคุณผู้ชมเห็นข่าวคือคุณยายคุณตาที่ถูกหลอกเนี่ยเขาจะพยายาม
ค่ะ
เอาถือสมาร์ทโฟนถือซิมการ์ดโทรศัพท์มาบอกเรามาบอกนักข่าวตลอดเลยว่าเนี่ยซิมตัวเนี้ยก็คือที่ขบวนการสวมสิทธิ์น่ะเขาเอา
อืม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  อืม
ไปลงทะเบียน
อืม
ใช้ขอรับสิทธิ์คนละครึ่งขอรับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันทีนี้ขบวนการเนี้ยเอาซิมการ์ดมาคืนแล้วคุณยายก็เอาไปใช้ต่อเลยไปรับไปสมัครโครงการเราเที่ยวด้วยกันต่อแต่คุณยายบอกเอาซิมมาแต่โทรศัพท์มันเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่ามันจะมาใส่ได้กันยังไง
อ่า
มันก็เลยเป็นว่าแบบ โครงการ ก่อนหน้านี้ก็ถูกสวมสิทธิ์ไปแล้วโครงการล่าสุดอย่างเราชนะก็ไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
มันก็เลยเป็นสาเหตุให้ภาครัฐเองเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
มีการลงทะเบียนล่าสุดที่เราเห็นไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยสำหรับผู้กลุ่มเปราะบางไม่มีสมาร์ทโฟนแบบนี้ค่ะ
อ๋อ คุณผู้ชมคะต้องบอกอย่างนี้ว่า ไม่ใช่แค่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นที่ มีการตรวจสอบเรื่องของโครงการทุจริตโครงการของรัฐนะคะการตรวจสอบจุดเนี้ย
ใช่
ก่อนหน้านี้มีในส่วนของกองปราบปรามเนาะมาจากกรุงเทพลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิก่อน
ใช่
แล้วก็มีการขยายผลในพื้นที่อื่นๆใช่ไหมคะพี่แต่ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีความแตกต่างก็คือได้ยินว่าคือชาวบ้านเป็นคนไปร้องเรียน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันมีสองส่วนนะคะน้องอ้นก่อนหน้านี้ปลายเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นที่กรุงเทพแถลงข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวเลยว่าเขาพบความผิดปกติแล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจนำไปสู่การจับกุมเจ้าของโรงแรมเจ้าของรีสอร์ทที่เขาเรียกว่าเป็นขบวนการใหญ่เลยที่เอาให้คนมาสวม
อืม อ่า ค่ะ อืม อืม
เอาบัตรประชาชนมาสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วก็เอาไปใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันอันนี้สร้างความเสียหายให้กับภาครัฐ
อืม อืม
เป็นหมื่นล้านเลยแล้วก็มีผู้ที่ร่วมกระทำความผิดในหลายคนมาก
ค่ะ
กำลังขยายผล
อืม
ส่วนขอนแก่นเนี่ยก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่ต่างกันตรงที่ชาวบ้านเขาตื่นตัวเพราะว่าเขารู้สึกถูกสวมสิทธิ์เขาก็เลยอยากมาแจ้งค่ะน้องอ้น
ค่ะ อื
อยากมาแจ้งว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้นะเขาถูกหลอกอันนี้มันก็เลยทำให้จังหวัดขอนแก่นเขาก็พยายามที่จะให้ชาวบ้านเองมาลงชื่อมาแจ้งมาแสดงความบริสุทธิ์ใจแบบนี้ค่ะ
ม อืม อืม ค่ะ ความคืบหน้าทางคดีตอนนี้ล่ะคะพี่เห็นบอกว่ากลุ่มผู้กระทำผิดเนี่ยที่ถูกกล่าวหาเนาะเป็นกลุ่มของ ข้าราชการครูด้วยซ้ำค่ะยังไงบ้างอะพี่ตอนนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าตอนนี้ตำรวจออกหมายจับแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วสำหรับครูที่กระทำความผิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีการขยายผลไปอีก หลายจังหวัดเนาะที่จังหวัดร้อยเอ็ดเองก็กำลังขยายผลว่าคนที่อันนี้เขาได้เงินค่าตอบแทน
อืม
2,000 ถึง 3,000 บาทในการนำบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์อันนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนว่า
ค่ะ
เข้าข่ายมีส่วนร่วมในขบวนการนี้หรือเปล่า
ตอนนี้ก็คือคงจะต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่กำลังติดตามรายการของเราอยู่ในขณะนี้ พอฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วนะคะเอ๊ะมีใครบ้างหรือเปล่าที่มีการถูกว่าเอ้ยในลักษณะว่าคุณยายเอาบัตรประชาชนมานะคะคุณยายของใครคุณย่าของใครคุณปู่คุณตาของใครเนาะถูกนำบัตรไปแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ก็ลองไปสอบถามคนที่บ้านผู้สูงอายุที่บ้านดูนะคะว่ามีลักษณะแบบนี้ไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้เองตำรวจภูธรภาค 4เนี่ยซึ่งดูแลรับผิดชอบใน 12 จังหวัดภาคอีสานนะคะก็อยู่ระหว่างการขยายผลในพื้นที่ต่างๆอย่างที่พี่ทูลบอกเองว่าล่าสุดก็มีที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมว่าทุกอย่างที่เป็นโครงการของรัฐเนาะนี่คือเงินหลวงนี่คือเงินที่เขาอยากมาช่วยเราแต่
อืม อ่า ค่ะ อืม
วิธีการควรจะทำไปตามระเบียบที่เขาบอกก็คือลงทะเบียนถ้าเขาให้ไปเที่ยวก็ต้องไปเที่ยวจริง
อ่า ค่ะ <laughs>
เขาให้ไปซื้อของก็ต้องไปซื้อของจริงไม่ใช่ไปเอาเงินสดอะไรแบบนี้เพราะอย่าลืมว่ามันคือความผิดอาญาค่ะน้องโอนเป็นคดีอาญาแล้วก็เป็นคดีแพ่ง
อืม อ่า ข้อหาอะไรคะพี่ทูลแล้วชาวบ้านจะผิดยังไงเนี่ยชาวบ้านถูกหลอกนะ
คือมันมีสองส่วน อันนี้ตำรวจจะต้องสืบสวนในเจตนาถ้ามีเจตนาบริสุทธิ์ก็ไม่ถูกดำเนินคดี
อื ม
แต่ถ้าดันสืบตำรวจสืบไปพบว่าคุณจงใจคุณรู้เห็นว่าคุณเอาบัตรไปเพื่อให้เขาสวมสิทธิ์ แล้วคุณก็รับเงิน 2,000 3,000 บาทกลับคืนมา
อ๋อ
นี่เป็นทั้งความผิดอาญาแล้วก็คดีแพ่ง
คือรู้ทั้งรู้
ใช่ รู้ทั้งรู้ว่าเขาเอาบัตรไปทำโครงสวมสิทธิ์โครงการนี้แต่ก็ให้เขาแล้วก็รับเงินกลับมา
อืม ค่ะ อ
ทุกอืย่างเลยนะอ้นเราอยากเตือนคุณผู้ชมนะคะที่เป็นโครงการรัฐแล้วก็มันมีระเบียบ
ม ค่ะ
บอกแนะนำชัดเจนว่าทำยังไงก็ทำไปตามที่ภาครัฐเขากำหนดดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงในทั้งถูกดำเนินคดีอาญาถูกฟ้องแพ่งด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าเงินที่เขาเอามาช่วยเหลือเรามันก็เป็นงบประมาณแผ่นดินค่ะน้องอ้น
โอ้นี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่ทีมข่าว ThaiPBS เองนะคะก็อยู่ระหว่างการติดตามความคืบหน้าในเรื่องราวเหล่านี้การตรวจสอบโครงการทุจริตของรัฐนะคะ พี่ทูลเองก็คงจะตามอย่างต่อเนื่องเนาะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นประเด็นที่ ThaiPBS เองก็ค่อนข้างให้ความสำคัญนะคะวันนี้น่าจะเหมาะสมกับเวลาแล้วอยากให้คุณผู้ชมติดตามได้ทั้งแฟนเพจของเราเนาะรวมถึงทางช่องทางออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็ทาง
ค่ะ อืม
on air ผ่านไทย PBS หมายเลข 3 นะคะเรื่องราวเหล่านี้ ThaiPBS ศูนย์ข่าวภาคอีสานจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะคะ ก่อนลากันวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะคะ ทักทายคุณผู้ชมสักนิดนึงนะคะ มีคุณกุลยานะคะ คุณสวภาแสนวิเศษนะคะ มีคุณสุรีรัตน์นะคะ คุณนุชลานะคะโอ้โห <laughs> ก็คือร่วมชมร่วมแชร์กันนะคะไลฟ์นี้จบนะคะ ก็ยังสามารถแชร์แล้วก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นประเด็นแล้วก็เป็นข้อมูลให้กับพี่ทูลนะคะ ที่จะได้ลงติดตามเรื่องราวเหล่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวอ้นกับพี่ทูลก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะค่ะ คุณพี่ทูลอยากฝากอะไรคุณผู้ชมอีกสักนิดไหมคะ เรื่องของเนี่ยแหละค่ะสวมสิทธิ์เตือนอีกสักนิดนึงค่ะเน้นย้ำ
เตือนอีกสักนิดคือเน้นย้ำกับคุณผู้ชมเลยนะคะว่าบัตรประชาชนเอกสารส่วนตัวของเราเนี่ยเราจะไปอ้างกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้ว่าไม่รู้เขามาขอก็ให้เนี่ยเราอ้างแบบนี้ไม่ได้นะคะเราจะอ้างบอกว่าไม่รู้ไม่ได้มันเหมือนกับของสำคัญของเราใครมาขอก็ให้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อีกนิดนึงก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคือมันจะมีการเตือนกันเนาะ
ค่ะ
เวลาเซ็นสำเนาถูกต้องอะค่ะอยากให้ระบุด้วยว่าสำเนานี้สำเนาบัตรประชาชนของเราใช้ทำอะไรให้ดีลงวันที่เลยใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ
ก็ฝากเตือนไปถึงผู้สูงอายุทุกท่านที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ติดตามตอนนี้ แต่ว่าลูกหลานติดตามนะคะ ฝากเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอ้นแล้วก็พี่ทูลนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ